เครื่องวัดเสียงรุ่น DT-815 SUMO Sound Level Meter วิธีใช้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันอะไรบ้างเด่นๆนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับผม ภายในกล่องฮะมีอะไรบ้างนะครับ เปิดกล่องมาเลยนี่ครับ ก็จะเจอกล่องด้านในอีกอันหนึ่งนะครับ เปิดด้านข้างนะครับผม นี่ครับ เปิดมาถึงก็จะเจอเนี่ยครับคู่มือการใช้งานนะครับผมวิธีการใช้งานนะครับ ปรับฟังก์ชันต่างๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับผม แล้วก็มีครับตัวฟองน้ำกันเสียงรบกวนนะครับผมนี่ครับใช้สวมกับตัวท่อไมโครโฟนวัดนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์1/2นะครับ ใช้ตามทั่วไปเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น1/2อย่างนี้นะครับ ด้านหลังนะครับผมก็จะมีนะฮะที่ใส่ถ่านนะครับ ใช้ไขควงเล็กถ่านที่ใช้ก็เป็น 9 โวลต์นะครับ ตัวนี้ด้านข้างก็จะเป็นขอบยางนะครับกันลื่นนะฮะ ส่วนเหนือตรงช่องถ่านนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับใส่น็อตนะฮะสำหรับใส่ขาตั้งนะฮะไว้สำหรับวางตั้งวัดนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฟังก์ชันกันต่อนะครับ ว่ามีอะไรเด่นๆบ้างครับ เริ่มจากปุ่มตัวแรกกันนะครับ A ทับ C ตรงนี้นะครับผมก็คือ Decibel A กับ Decibel C นะครับ Decibel A คืออะไรคือย่านที่หูมนุษย์ได้ยินนะครับ ใช้วัดเสียงย่านที่หูมนุษย์ได้ยินนะครับ 500 เฮิรตซ์ถึง 6,000 เฮิรตซ์นะครับผมมานะตัวนี้ครับ ส่วน Decibel C นะครับผมก็คือย่านเสียงที่ peak ขึ้นไปอีกนะครับ ใช้วัดพวกเสียงดังเสียงที่เป็นงานคอนเสิร์ตครับผมตัวนี้นะครับ ปุ่มต่อไปนะครับเป็นปุ่มโฮนะครับเพื่อนๆใช้บันทึกค่านะครับหรือว่าหยุดค่านะตรงจังหวะที่เราต้องการนะครับผมตรงเสียงที่เราต้องการสำหรับอ่านค่านะต่อไปนะครับผมเป็น level กับ record ครับเป็นเลขนะครับผมนะตัวนี้ก็สามารถเลือก level นะครับเลือก range นะครับให้เหมาะกับเสียงที่เราจะวัดนะครับ ก็จะเห็นเลขทางขวานะครับผม นะครับทางขวานี่ฮะ นี่ครับ1นะฮะก็เป็นเลเวล1นะครับผม30ถึง80นะครับผมตัวนี้ฮะ2ก็เป็นเลเวล2ครับ50ถึง100นะครับ3ก็คือ80ถึง130นะครับ4ก็คือ auto เลย30ถึง130นะครับนี่จะมีบอกตรงนี้เลยนะ หรือว่าใช้ร่วมกับปุ่มอื่นเป็นปุ่ม Record บันทึกเป็น Memory ได้นะครับ ตัวนี้นะครับบันทึก Memory ได้ถึง50 Memory เลยนะครับผมแล้วก็กดดูด้วยนะครับว่าเราบันทึกนะครับได้วันที่เท่าไหร่นะครับเวลาเท่าไหร่นะครับดูได้หมดเลยนะครับผมต่อไปนะครับเป็น min กับ max นะครับผมตัวนี้นะครับผมใช้สำหรับย่านเสียงที่ peak นะครับถ้ากด max นะครับย่านเสียงที่สูงที่สุดนะครับผมส่วน min ก็คือย่านเสียงที่ต่ำที่สุดนะครับต่อไปนะครับเป็นปุ่ม F กับ S นะครับก็คือ fast ทับ slow นะครับผมวัดทั่วไปก็เราจะใช้ fast นะครับให้มัน sensitive นะครับส่วนเสียงที่มีความทุ้มต่ำนะฮะหรือเบสหนักๆเนี่ยเราจะใช้เป็น slow นะครับผม ท้ายเลยนะครับผมก็จะเป็นนี่ครับ on off นะครับแล้วก็กดเป็นไฟนะครับผม ต่อไปนะครับมาดูวิธีการ record นะครับผมเมื่อได้ค่าที่ต้องการนะครับผมนี่ก็กด hold นะครับ hold ก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะครับนี่อันนี้โป้งผมนะครับ นะครับแล้วก็กดตรงนี้ไปทีนึงนะครับ เลเวลหรือว่าทับเล็กนะครับ ปุ๊บนะครับนี่ record ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับผม อันนี้นะครับผม mem ไว้ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ50 memory นะครับผมนี่มันจะขึ้น full นะครับถ้าเต็มนะครับเห็นไหมครับเห็น full ไหม นะครับโอเคนะฮะ แล้วก็กดโฮอีกทีหนึ่งปั๊บนะครับก็จะกลับมา real time เหมือนเดิมนะครับผมวิธีการเรียกดู memory นะครับผมก็จะปิดเครื่องก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวผม กดตรงนี้เปิดทีหนึ่งนะครับแล้วก็กดนี่ค้างไว้ครับ rec ค้างไว้จะขึ้น Data นะครับผม นี่ครับก็จะขึ้นแล้วครับ Memory 1นะครับก็จะกดไปเรื่อยๆฮะ นี่ครับ Memory ก็จะเห็นไหมฮะค่าก็จะเป็นค่าต่างๆนะครับ ไปจนถึง Memory สุดท้ายเลยนะครับ50 เมมนะครับเดี๋ยวผมจะกดไปนะ49 ก็ได้ครับผม ผมจะกดดูนะครับ นี่ครับ เป็นวันนะครับผม ครับเมมที่49นะครับผม 60.8 เดซิเบล A นะครับผมกด min หรือ max ทีนึงนะครับผมมาก็จะเป็น บันทึกไว้ที่เวลาบ่าย3นะครับ 15:40 น. 18 วินาทีนะครับ ต่อไปนะครับวันที่ 16 เดือน 8 นะฮะ 2025 เมมที่ 50 นะครับ เดซิเบล A นะครับ 96.8 นะครับผมบ่าย 3:40 นะครับผมวันที่ 16 เดือน 8 นะฮะ 2025 นะครับผม นี่ครับการเรียกดูเมมนะครับ พอถ้าเรายกเลิกนะครับเรากดออกครับ ก็จะมาเป็นค่าหน้าจอ Home หรือว่า Real Time เหมือนเดิมนะครับวิธีการลบเมมนะครับผมจะกดเปิดนะครับแล้วก็กดโฮค้างไว้ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับจะขึ้น CLR นะครับเป็นเคลียร์นะครับผมนี่ครับไม่มีเมมแล้วนะ ไม่สามารถเรียกดูเมมได้นะครับนอกจากจะกดเข้าไป record ใหม่นะครับผมต่อไปนะครับผมก็จะเป็นวิธีการเซตนะครับผมค่าเวลาและวันนะครับโอเคครับผมจะกดเปิดนะครับแล้วก็กด A ทับ C ค้างไว้จะขึ้นเซตนะครับนี่ครับจะขึ้นเลยฮะ ขนาดนี้ วันที่เท่าไหร่นะครับผมกด A ทับ C อีกทีหนึ่ง เวลาเท่าไหร่นะครับ กดอีกทีหนึ่งนะครับ ขีดหนึ่งก็จะเป็นนะฮะนาทีนะครับการตั้งนาทีเข้าไป นะครับนี่58นะครับนาที นะครับมาผมเอา58นะครับผมอาจจะกดเลือกก็ได้นะครับผมนี่ นะครับนี่ครับขึ้นลงตรงนี้นะฮะ57นะครับผม56ครับ กดอีกทีนึงนะครับขีด2ก็จะเป็นชั่วโมงนะครับนะฮะก็คือ15นาฬิกาผมเอา14นะครับผม นะครับกดไปอีกทีนึงนะครับขีด3ก็จะเป็นวันนะครับผมผมเอาวันที่17ก็ได้ครับ15นะครับ15กดอีกทีนึงครับก็จะเป็นเดือนนะครับผมเอาเดือน7นะครับผม กดอีกทีนึงนะครับจะเป็นคริสตศักราชนะครับผมนี่ฮะ25นะครับผมพอกดหมดแล้วนะครับผมก็กดโฮนะฮะ ปุ๊บเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นวันเวลาที่เราตั้งไว้นะครับเราก็กด Record ไปนะครับผม Hold นะครับผม Record นะครับผม อันนี้ save แล้วนะครับแล้วเราไปปิดเครื่องใหม่นะครับ เพื่อเปิดเข้าไปดู Memory นะครับผม ปุ๊บ กดที่นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ 14:57 นะฮะ 15 เดือน 7 นะครับผมเป็นไงฮะ เท่ากับที่เราตั้งไว้เมื่อกี้เลยนะครับผม ครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะสำหรับฟังก์ชันต่างๆนะครับในการวัดค่านะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเครื่องวัดเสียง DT815 SUMO ตัวนี้นะครับผมทั้งวิธีการใช้งานนะครับผมแล้วก็มี memory ครบเลยนะครับเรียกดูได้นะฮะทั้งวันเวลาและวันที่นะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะท่านใดอยากให้เรารีวิวสินค้าตัวไหนนะครับคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับหรือว่านะฮะมีข้อสงสัยในการใช้ตัวนี้นะครับผม DT815 นะครับก็บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ เครื่องมือครบจบที่ซูโม่